มาแล้วครับมาแล้วนี่ตัวแบบกล้องมาเลยครับ
ตัวเน้นที่ผมชอบเลยผมมักเก้าสองนะครับผมจะกล้าบอกเลย ตรงกันบ่มันจะตัวใดเดียวไปเบิ้งเฟซอยู่ฝากแค่ในเด้อเดี๋ยวผมแชร์อะไรผมก่อนเด้อ โทรศัพท์ข้าง ขี่รถมาครับไอ้สมหลักคนใน เราเลยขี่รถมาเราบอกครับแรกเลย อาจารย์พาผู้ต้องหามาแล้วอะ <laughs> เราบอกเองเนี่ย นะครับเพื่อนไม่กินก๋วยเตี๋ยวพอดีครับเลยพาเพื่อนมาย่างส้มตำหนักครับ แชร์อะไรกันเด้อ กระเลขงวดเมื่อกี้นะครับมันออกไปก็คือห้าสี่สี่แปดเก้าเนาะซึ่งเลขเข้ากับ สี่หาเข้ามาอยู่ตอนไต่คู่หนาเนาะซึ่งบ่ได้เงินนะครับงวดเมื่อกี้เลขถูกเข้ากับเจ็ดสี่ห้าเนาะมาชนกันที่สี่ห้าผมก็เชื่อว่าเข้ากับเลนสี่ห้ากันหลายคนแต่ว่ามันมันไปคู่หลักลอยเนาะ แต่มันอยู่สี่ห้าสี่คู่หลังนี่ก็จะได้หลายอยู่แต่ว่ามันจะไปเขาคำที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่แม่นบ่ล่ะครับอ่าแต่ไปเขาดูสี่เขาส่วนเลขวิ่งเขาเนี่ยก็จะทราบกันดีว่าโอกาสหลุดเนี่ยน้อยมากนะครับสิบสามงวดเราเข้าไปถึงสิบสองงวดเราหลุดงวดเดียวก็คืองวดที่ผมบอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งพฤศจิกายนนะครับงวดนั้นผมเชื่อว่าหลายคนกับเหมือนหลายกันกับผมนี่แหละนะครับเนาะ นั่นคืองวดเดียวที่หลุดแล้วนอกนั้นเลขเข้าถึงบ่เข้าตัวเจาะเลขตัวเดียวเข้ากับมาเช่นว่างวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับสี่กับมาสองตัวคือยังฝันผมที่ผมบอกว่ามีสี่แน่นอนนะครับที่พี่หน่อยมาบอกนะครับเด็กก็ออกสี่สี่นะ แต่ว่าก็เสียดายครับมันเป็นสี่ห้าสี่เนี่ยมันจะรวยอยู่ แต่มันมันเป็นห้าสี่สี่มันก็เลยบ่รวยนะครับกะ งวดที่ให้ถือเก้าหนึ่งน้ำผมแน่งวดงวดงวด หกเอ้ยหนึ่งตุลาบ่ไม่ใช่แมนหนึ่งธันวา หนึ่งธันวาไปถึงเนี่ยครับมันเก้าหนึ่งอ่าได้อยู่เนาะครับเนาะเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะงวดนั้นครับงวดนั้นก็เด้งบนล่างนะครับเนาะ งวดนั้นก็เด้งบนล่างนะครับงวดนั้นเลขทูบเฮาห้าหนึ่งเก้าเนาะเลขชุดเฮามันเก้าหนึ่งมันตรงกันเฮาก็เลยพากันอัด เฮาก็เลยพากันอัดเฮาก็เลยมีโชคกันนะครับงวดเมื่อกี้เลขทูบเฮาเจ็ดสี่ห้าเลขชุดเฮากับสี่ห้าอยู่ถามมาสี่หามาบ่มันก็มาอยู่แต่มันบ่ได้เงินมันไปคู่หน้าบัดนี้ผมก็ไปบอกปู่ใหม่แล้วว่าผมผิดเองผมขอปู่นั่นผมขอแค่สี่หาผมไม่ได้บอกให้เรามาคู่หลังบัดที่นี่ผมก็ไปของวดนี้ว่าขอจุดธูปขึ้นตรงกับเลขที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้ได้บอกก่อนหน้านี้เลขที่ปล่อยไปก็คือสิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับเนาะขอให้มีเก้าก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองครับเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหกเก้าสองนะครับสามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งหกเม็ดเดียวคือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบัดที่นี่ก็เลยไปจุดธูป แต่เขาก็จำไว้ว่าซื้ออีหยังก็ได้เห็นมีเก้าเขาจะมาเก้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่ก็เรื่องของเขามันได้หมดนะครับ บัดที่นี่อ่าไปจุดธูปบอกปูว่าปูผมขอให้ธูปขึ้นมาตรงกันกับชุดที่ผมให้ก้อนหน้านี้เลยนะหนึ่งเลขจะได้หน่อยลงละสองเขาจะได้มั่นใจจะได้อัดได้ครึ่งงวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้ที่หากระตรงอยู่เขากับพากันอัดอยู่ตะวันบ่ได้เงินไปคู่หน้าบัดนี้ก็บอกปูว่าเอาล่างก่อน แล้วก็เอาบนน้ำให้มันออกล่างก่อนยังหน่อยก็ดีใจไปก่อนนะครับก็ปรากฏว่าจุดธูปขึ้นมาก็ได้ตัวนี้ท้องน้ำก้นเด้อเนี่ย นะครับมันตรงบ่ มันตรงกันบ่ อ่ามันจะตรงอยู่คู่หนึ่งก็คือคู่เนี่ย นะครับก็บอกคู่ว่าอย่างเดียวเลยว่าหนึ่ง คันจะออกนะก็ออกคู่หลังอ่าเอาคู่หลังเอาล่างก่อนแล้วห้ามกลับหัวเด็ดขาดเออเพราะตัวนี้มันมากลับหัวบ่ละเต้าบอกคู่ว่าอย่ากลับเด้อสนอพ่อข่อยสิว่ากลับนั่นนะเออ คันกลับก็กลับไปหน่อยๆเอออย่าอย่ากลับหลายผู้มันสิเจ็บหนักนะครับเออ ย่านผู้กลับหัวกันนะครับแต่ละเขาก็จะเล่นตัวใดเขาก็จะเล่นตัวที่มันตรงกันนี่แหละแต่ว่าสี่คู่ห้ามตัดออกเลยเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสองหรือว่าใครรูดเก้าได้หรือวิ่งเก้าได้ก็วิ่งรูดไปเลยความน่าจะเป็นก็ห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอบ่เอาล้านห้ามว่าล้านน้ำผมเด็ดขาดนะครับ งวดที่ว่าล้านน่ะมันบ่มานะครับอ่าแต่ว่าเก้านี่เด่นครับ แต่คนที่ถือทุกงวดส่วนมากเขาก็จะรูดเอารูดคือหยังรูดก็คือสมมติผมบอกสี่มันก็ไล่แต่สี่ศูนย์หอดสี่เก้าบอกเก้ามันก็ไล่แต่เก้าศูนย์หอดเก้าเก้าถามมามันได้กำไรมันก็ได้อยู่ตามลงทุนหลายนะครับส่วนผู้ใดวิ่งก็จะได้ทุกงวดอยู่แล้วนะครับอ่ากะ กะติดเก้าไว้แต่ว่าเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสองนี่ผมมักทุกโตโดยเฉพาะโตสุดท้ายผมซื้อลอตเตอรี่หลายคู่มือนะครับตอนนี้ซื้อว่าท่านมันเหมือนก่อน <laughs> จะไปดึงได้ข้างหน้าอยู่ร้อยกว่าใบ <laughs> ร้อยกว่าใบนะครับร้อยกว่าใบนะครับ ช่อง YouTube พี่อ๋อเราซื้อให้นะครับร้อยกว่าใบ นะครับ ได้มาแล้วก็ส่วนมากก็จะมีเก้าสอง เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าเจ็ดกับเก้าหกนะลายชุดก็จะเป็นเก้าสองครับที่ผมซื้อไว้นะเลขกับมีเขามีหลุดครับก็ต้องซื้ออย่างไรแต่ว่าปูก็จะให้เฮาอยู่ดอกเพราะว่าเฮามานี่จะถือเลขว่าถือเฮากับมาเฮามาเลยความศรัทธาปูก็จะเมตตาอยู่นะครับ แล้วมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้นะครับเนาะ จะเปิดดวงให้ทุกคนนะครับเพราะว่าอย่างมันก็บ่ายสามครึ่งแล้วนะครับผู้ลังคนนี่บ่คันมีดวงน้ำบ้านน้ำเมืองเขาอยู่นะครับเนาะ บ้านเมืองเขาถือมาแปดเก้างวดแล้วเจ้าของท่านใดๆอยู่นะครับจักสิให้อาจารย์เฮ็ดจังไหนคือกันเนี่ย อาจารย์กระจนปัญญาเลย โอ้น่าจะเหมือนหลาย
อาจารย์ก็ไม่ถูก อาจารย์ก็ไม่ถูก
อาจารย์กับเหมือนหลายอยู่งอนเมื่อกี้ครับกะ หัวเล่ากับน้อยนะครับเนาะ
โอ้ลาวลาวกันน้อยวันนี้โอ้เดี๋ยวลืมจดลืมจดลืมจด
อนุโมทนาบุญนะครับ จากสารคามนะครับเนาะอนุโมทนาบุญนั้นนะครับเด้อ เพิ่นมาอยู่แบบแม่โอ้เพิ่นฝากร่องไว้
มีฉายาฉายา ครับนั่งกราบก่อน มาแล้วครับมาแล้วนี่ตัวเป็นๆเลยครับเด้อ ที่บ้านสมรัก
นะ
ตัวเป็นเป็น สวัสดี FC แฟนช่องทาง YouTube นะครับวันนี้คนดังมานะครับพี่บาสสมรักคำสิงห์นะครับ เดินทางมาที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับ ที่กำลังขอพรขอโชคลาภกับองค์ปู่
ได้ครับได้ครับได้ครับเรา
อนุญาตเด้อพี่บาสเด้อ
มานะครับ จากหน้าที่ล่ะไร YouTube
สิบเอ็ด
โอ้สิบเอ็ดนึงว่า พ่อบอกโดนหัวก็ได้สิบเอ็ดบอก นะครับเนาะอ่ะจะจะบอกว่างวดนี้นะครับตัวเน้น ตัวเน้นที่ผมชอบเลยผมมักเก้าสองนะครับผมจะกล้าบอกเลย มันกะ แล้วเจ้าดวงและบุญครับผมก็ได้แต่ลอตเตอรี่ครับแต่ว่าที่จังว่าแหละแต่ละคนก็จะมีหม่องซื้อบ่คือกัน หม่องลังคนก็อย่าอั้นหม่องลังคน ผู้ลังคนเขาซื้อในอินเทอร์เน็ตก็เปิดปั๊บเขาซื้อเลยก็จะได้เต็มครับประมาณนั้นนะ ของอาจารย์ก็ได้แต่ลอตเตอรี่หรอกครับ เพราะว่าอาจารย์เน้นเน้นรางวัลที่หนึ่ง
เน้นนะวันนี้
เออถือก็ต้องรวยไปเลยเออถ้าว่าถือก็ดูต่อไป
อยู่เรา
ครับ
เลขมีเข้ามีหลุด
แต่เลขนี้เขาไม่รู้ครับอย่าไปคิดอย่างไรมันว่ามีไผหูเนาะว่าออกตัวไหนนะครับเนาะเฮามีใจศรัทธาเดี๋ยวปู่กับเมตตาผมคิดว่างวดนี้เลขจะเข้าเพราะว่านี่ผมป่วยมานี่สี่มือแล้วตอนนี้บางทีก็ยังปวดหัวอยู่ปวดท้ายท้อยความดันสูงครับช่วงนี้แล้วก็ อ่างวดนี้ซุ่มที่บ่เสือบ่ศรัทธานี่มันจะบ่นำเลขเฮาแล้วเพราะว่าเลขเฮาเนี่ยจอบ่แตกมาสองงวดมันมีแต่เขาหลุดอ่าเขาหลุดผู้ลังคนก็ยังด่าแม่ผมเรานะครับเนาะอ่า แต่ว่าลังคนบอกว่าเมื่อคืนมีคนมาด่าผมว่าไม่ใกล้เคียงเลยนะครับเมื่อเมื่อวานว่าใกล้เคียงได้ขอให้ซีหาอยู่เนาะเออนะครับก็เจ้าตาบอดว่าเนาะ
อืม อืม
นะครับกะแล้วแต่ดวงครับผู้ใดเสื้อกับซื้อผู้ใดชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเท่านั้นแหละครับเนาะเลขผมมีอย่างไรครับท่านอาจารย์หัวมันออกอย่างปณีอาจารย์ขี่เครื่องบินมาแล้วนะครับคือจีรวยแหละล่ะนะครับ
ไปดู
จะเป็นแค่แนวทางแต่ว่าสถิติเฮ้าสิบสามงวดเราเข้าถึงสิบสองนะครับสำหรับเลขวิ่งนะเราไม่ได้ว่าเจาะเจาะเราเข้าประมาณแปดถึงเก้างวดที่เจาะแตกนะครับ ดังชุดก็น่าจะเป็นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอืมแต่งวดนั้นว่าเข่าแต่ว่าดังก็มู นะครับกลับมาดังอีกกับเก้าหนึ่งวันกี่เนาะสั่งประวัติศาสตร์เลยแต่เก้าหนึ่งนี่คนถือหลายครับอาจารย์กับลอตเตอรี่กับเจ็ดที่หาใบแล้วแต่เงินมาแสนหาแต่ว่าก็ขึ้นเขาไปเมื่อละละสองงวด ให้เขาขึ้นแหละเด้อนะครับงวดนี้ก็ซื้ออะไรให้ขอให้มีเก้าครับ ผู้ใดมาเก้าหยังนี่ได้เหมือนล่ะผมไม่ได้ว่าแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยตีคู่เนี่ยผมบ่ตัดออกแล้วก็ผมจะมาเก้าสอง ผมก็บอกปู่ว่าขออย่างเดียวอย่ากลับหัวผมผมกราบก็ได้ปู่สนอผมย่านที่สุดเลขเก้าเนี่ยย่านเพราะว่ามันมากลับหัวเนาะอ่าแล้วก็ปีเนี่ยเป็นปีมะโรงเป็นปีงูใหญ่พร้อมเลขของปู่ก็คือเลขเก้าผมฝันเห็นตำรวจก็จะมีเก้าหนึ่งจังเสียเพราะว่าฝันเห็นตำรวจนํเห็นคาบงูจังเสียฝันเห็นคาบงูใหญ่ก็จะเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสองไปจังเสียนะครับเนาะ กะหวังว่า งวดนี้ผมว่าเก้าอะมากอะคือว่ามาลางก่อน มาลางแล้วจังสิไปบนนะครับเนาะมีไผถามหยังมายกมือเด้อไผที่ถามหยังแต่บ่ถามก็จะพาไหวปูเลยนะครับเด้อจะได้เดินทางกลับเนาะ อ่ะไม่เลย เดี๋ยวจะพาไหว อ่ะพนมมือขึ้นตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ภูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ภูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ภูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา ภูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
บอกคือนามสกุลมาเลขที่ละขออภร
ของชื่อจริงนามสกุลของใครครับเด้อ ขอให้ยอดวิวช่องไม่ออกพรรษาราชินีมาแกราชินีชาแนลนะครับ
ขอเพื่อนแน่
นะครับ ผมรักอ่าแกก็มามาน่าจะมาธุระกับอาจารย์นี่แหละครับแวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็แวะมากราบไหว้ปู่องค์ดำ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำหนักนะครับเสร็จแล้วก็ขอเลขจากแกนะครับว่าจะให้แกจับเลขธูปให้ ให้คือเราจุดแต่แกก็ยัง เอาเลขธูปเอาธูปไปเอง เออเราก็เลยไม่ได้เลขธูปกับอาจารย์เออกับอาจารย์วัดกับอาจารย์วัด
อ๋อได้ครับเดี๋ยวมันจะให้น้อยให้เล่านำคือได้ทำบุญกันครับมีโชคบอก หรือว่าบุญต่อบุญเนาะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้ถือทุกคนนะครับเด้อ
ลองตามดูนะครับ
ตังสะเมตตาภทันตาอวิจิต ตจิตาบริตังวนันตุสักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะลาตเตจันตาริเควิมาเนติเประเตจกาเมตรุวนาคาเนเจหะวัตุมิเกเตภูมาจยันตุเรวาชลทละวิสเมยกะคันปนาคาติคันตาสนิเกยัง มุนิวราวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลยมทันตาธรรมสวนกาโลยมทันตาธรรมสวนกาโลยมทันตานะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหัตถเนโตเทมิโตทิพะสกุวิโสทายิ เมตัญจะมหาลาโภโยนาถขันธวิตัง นะมะโสกิมาติ เจ็บคอ
คอเจ็บคอหมดแล้ว
คนเมืองอะไร ใครมีกระเป๋าออกขึ้นมาเลยนะครับเด้อ
คุณของขวัญครับผม ไม่ใช่เสียงคลื่นแทรกนะมันเป็นเสียงน้ำตกนะครับ
เสียงขึ้นแทรก
ไม่ใช่เสียง
เสียงมันตกเสียงมันตกครับ
ไม่ใช่เสียงคลื่นแทรกนะครับเสียงน้ำตกอยู่ข้างหลังนะครับ โอ้ขอบคุณของขวัญจากคุณพี่บริษัทนะครับ ใครดูเราของขวัญส่งของขวัญมาเป็น กำลังใจได้นะครับคุณดัก คุณบุตรดุษฎีเนาะ คุณดุษฎีส่งของขวัญให้นะไม่รู้ครับ
ง่าย
น่าจะเสียงในนี้ โอ้หลายท่านเลยส่งอ่านไม่ทันนะครับ
โอ้ เป้าหมายขึ้นบรรลุดูแท้เป้าหมาย
คลิปหนึ่ง
ก็ ส่งดอกกุหลาบผมตั้งไว้ที่ละสามพันนะสามพันดอกนะ
บอส
มีคนส่งให้ผมนะสามพันหนึ่งหมื่นก็เคยนะหมื่นดอก
อันนี้ ตั้งไว้สิบดอกโอเค พอมีกำลังใจ
ช่องเก่าผู้ติดตามแสนกว่า ของขวัญอีหยังผมไม่ได้ถอนหรอกเงินแน่นอนโดนแบนเขา
แบนก่อน
เรื่องไอ้เอียงค่าในหนาขายของผมขายได้เยอะนะแต่ก่อนในหน้า
ขยับขยับ อยากนั่งละ ชั่วโมงกว่าแล้ว
ฝากเครื่องนี้นะฝากเครื่องนี้นะ